บอกว่าพี่ตั๊กทานสองตัวนี้เป็นประจำเลย Leptina Plus กับตัว Pro Fiber Plus นะคะเปิดมาแฟรงตัวนี้พี่ตั๊กจะตื่นเช้ามาปุ๊บแกะมาเลยสองแคปซูลใส่ปากก่อนเลยนะคะตัวนี้จะช่วยคุมหิวแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ทานเยอะในระหว่างวันนะและในระหว่างวันเราก็จะไม่กินจุกจิกอีกด้วยและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เลย Pro Fiber Plus ตัวนี้ตัวนี้ Detox นะคะพี่ตั๊กจะชงก่อนนอน ทุกคืนเป็นไงซองน่ากินเปล่าและรสชาติมะนาวรสชาติอร่อยมากเลยทานง่ายค่ะสดชื่นมากเลยอันนี้นะคะชงแล้วก็ดื่มก่อนนอนทำเป็นประจำเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นนะใครอยากจะ เอล เอส แล้วก็อยากจะหุ่นดีทำตามพี่ตั๊กที่พี่ตั๊กแนะนำเมื่อสักครู่นี้เลยนะและตัวนี้เนี่ยใครที่แบบว่าเอ้ยเคยแบบว่าเมื่อก่อนนะแบบไปทานพวกยาลดความอ้วนแล้วมีอาการแบบเวียนหัววิงเวียนหน้ามืดคอแห้งหิวน้ำอะไรพวกนี้นะ รับประกันเลยว่าทานไปเลยสองตัวนี้ไม่มีอาการอย่างนั้นเลยไม่มีเด็ดขาดเลยปลอดภัยนะตัวนี้ทานไปเลยค่ะทุกคนจ๋าทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะรับรอง เอล เอส อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนจ้ะโปรแรกในวันนี้นะคะยังเล่นของคู่นี้เลยนะจ๊ะจัดไปเลยเซตนี้คู่นี้หกร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะจ๊ะแต่ว่าใครแบบว่าอยากจะทานให้มันต่อเนื่องแบบว่าอันนี้ลดแน่นอนเลยหกกล่อง step นี้นะพี่ตั๊กรับรองเลยว่าลด เอวอย่างนี้แน่ๆเลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะลดแน่นอนเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ตั๊กจะมีโปรเด็ดอีกมากมายเป็นทางเลือกกับทุกคนนะทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะในเพจของพี่ตั๊กเลยนะจ๊ะทุกคน